มาครับ onepiece ตอนใหม่ตอนที่ 1147 ชื่อตอนว่าสิ่งที่พวกเรากลัว มาเลยหน้าแรก เป็นการต่อสู้ระหว่างไอเซาโลกับ ซอมเมอร์ ที่ว่าไอตอนที่แล้วไอเซาโลบอกให้พวกโรบินซ่อนตัว ก็ต่อจากตอนนั้นเลย ไอเซาโลพูดว่า ซ่อนตัวนะโรบินชอปเปอร์ เจ้าพวกนั้นคือภาคีอัศวินเทพฉันเคยเห็นพวกมันมาก่อนแล้ว เจ้าพวกนั้นเป็นอมตะสู้ไปก็ไม่ชนะหรอก ซ่อนตัวแล้วรอโอกาสช่วยพวกเด็กๆไปซะ แล้วทีนี้ เซาโลก็โดนซัดหมอบลงไปแล้วว่ะ ไอ้ซอมเมอร์ก็พูดว่าเท่ากับว่าผู้รอดชีวิตจากโอฮาร่ามีอยู่2คนหรือเนี่ย กองทัพเรือนี่ก็เก็บงานไม่เรียบร้อยเลยนะ มันเจอตัวไอ้ โรบินกับชอปเปอร์และไอ้ซอมเมอร์ มันก็บอกว่ากุนโกะ แล้วทีนี้ไอ้กุนโกะมันก็กลับมาหาไอ้ซอมเมอร์มันบอกว่า กุนโกะจับตัวมาได้แล้วกลุ่มหมวกฟางพวกนั้นน่ะจะพากลับด้วยหรือเปล่า แต่ไอ้ตัวกิเลนมันก็พูดวอมาบอกว่า แต่กิลลิงแฮมมันวอกลับมาบอกว่าอย่าพูดบ้าๆสิซอมเมอร์ พวกนายอยากทำให้พวกกลุ่มหมวกฟางโกรธหรือไง ทำแค่ภารกิจให้จบแล้วกลับกันดีกว่า เฮ้ย ไอ้กุนโกะมันจับพวกกลุ่มหมวกฟางได้แล้วนามิก็ร้องโวยวายโอ้ยซาโล ก็โดนเล่นงานเละเทะแถมโดนโคลอนก็โดนจับตัวไปอีกอะไรกันเนี่ยจินเบขนาดมีนายแล้วอยู่ด้วยแล้วนะ จินเบบอกอย่าส่งเสียงดังสิตอนนี้กำลังคิดอยู่ เจ้าพวกนี้มีพลังพิเศษมันทำงานกันยังไงกันนะ <laughs> ไอ้บูก็พูดว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่สิไม่มีทางเป็นไปได้หรอก แล้วมันก็โดนพลังของไอ้กุนโกะ จิ้มหน้าไปบอกว่า ยายสาวซอมบี้นี่ มันกำลังซ้อมบู๊กอยู่ มันก็กระทืบบู๊ก <laughs> บู๊กก็ถามว่าเฮ้ยแกน่ะ แกจะต้องแต่งเพลงเพื่อฉันไปชั่วชีวิต มาเป็นทาสของฉันซะ อ๋อไอ้กุนโกะมันเป็น FC ของไอ้บุ๊กนี่หว่า มันเป็นแฟนเพลงของไอ้บุ๊กนี่มันจะจับบุ๊กไปเป็นทาสแล้ว นามิก็บอกเอ๊ะหรือว่ารู้จักนักดนตรีบุ๊กด้วยเหรอเผ่ามังกรฟ้าเป็นแฟนเพลงของโซคิงเนี่ยนะ โดนคนใหญ่คนโตชอบเขาแล้วละสิ ไอ้ซอมเมอร์บอกเฮ้ยกุนโกะ อย่าได้คิดเชียวนะ ฉันเองก็ไม่อยากเปิดศึกกับกลุ่มสี่จักรพรรดิหรอก ยุ่งยากจะตายรีบๆทำงานให้จบเถอะ และไอ้บูก็พูดว่าต้องขอโทษ ไอ้บูก็คุยกับกุนโกะมันก็พูดว่าต้องขอโทษด้วยนะครับคุณหนู แต่ตั้งแต่วันที่ผมได้รับชีวิตที่สองจากกัปตันลูฟี่ ผมก็สาบานมาแล้วครับ ว่าจะภักดีต่อเขาเพียงผู้เดียว กุนโกะมันก็บอกว่าถ้าปฏิเสธ ฉันอาจจะฆ่าแกทิ้งก็ได้นะ ก็เอาเลยสิครับ ถ้าต้องอยู่อย่างไร้เกียรติ ตายซะยังจะดีกว่า เฮ้ยบุ๊ก อุ้ยกุนโกะมันซัดบุ๊กเลยปะ เตะปิวเลย แล้วทีนี้ไอ้ซัมเมอร์พูดว่าได้แล้วยังกิลลิงแฮม กิลลิงแฮมก็บอกว่าเริ่มได้เลย มันก็ตัดฉากมาที่ ต้นไม้อีกดาซิลอะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าเอลบาฟเราพวกนักรบทั้งหลาย ไอคนชาวเมืองก็ตกใจเว้ย นี่มันใครกันอะใครประกาศอะไร ทุกคนกำลังยุ่งกับการรับมือ เหตุประหลาดที่เกิดขึ้นรอบๆตัวอยู่สินะ นั่นคือฝีมือของพวกเราเอง ฉันคือคมดาบพิทักษ์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมรี่จัว ภาคีอัศวินเทพซัมเมอร์ คนในเมืองบอกเมรี่จัวหมายความว่ายังไง เป็นคนของรัฐบาลโลกงั้นเหรอ ทำแบบนี้เพื่ออะไร หัวหน้าเจ้าพวกนั้นกระจายเสียงไปทั่วเอลบาฟเลย เล่นเผยตัวมาเองเลยเหรอ พวกเด็กๆปลอดภัยดีหรือเปล่า ภาคีอัศวินเทพก็พูดว่า อย่างที่หลายคนรู้ ขณะนี้พวกเราได้ลักพาตัวเด็กทั้งหมด10 คน นอกจากนั้น ยังจัดการชายชรา จอมดื้อด้านที่ไล่ตามพวกเด็กๆมาจากโรงเรียน แล้วพยายามปล่อยตัวพวกมัน จนล้มอยู่ในสภาพเลือดท่วมตัวไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห มันประกาศอย่างนี้เลยวะไอ้ซัมเมอร์มึงเดือดจังวะ มันก็ประกาศต่อสรุปคือเราเด็กน้อยทั้งหลาย ที่พวกแกเคยประมาทว่าคงไม่มีใครหาทาง ช่วยได้ ตอนนี้กำลังเดินหน้าตรงไปยังเส้นชัยที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ game จะเริ่มจากนี้เป็นต้นไป แต่ที่นี่ไม่สะดวกเลยแฮะ จะฉายภาพไม่ได้ ทีนี้ไอ้พวกคุณครูที่โรงเรียนที่รอดชีวิตก็ถามว่าเธอรู้จักชื่อ พวกเด็กทุกคนที่กำลังเดินอยู่หรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้ว งั้นก็บอกพ่อแม่พวกมันเลยดีกว่า อีกเดี๋ยวจะได้เวลาจะพาเจ้าพวกนั้น ไปขึ้นฝั่งแล้ว เฮ้ยแล้วก็ตัดมาที่หาพวกเด็กๆว่ะ นี่ทำไมขาพวกเราถึงเดินไปเองเหรอเราจะไปไหนกันน่ะ ใครจะไปรู้เราต้องไปที่ไหน ไกลๆแน่ โกหกนะที่นี่คือกิ่งไม้สายแปดทางกลับบ้านพวกเรานี่ ก็ใช่อยู่หรอกแต่จะขยับไปไหนก็ไปทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันก็เด็กเด็กมันก็เริ่มตื่นแล้วมันก็เริ่มโวยวายแล้ว อยากกลับบ้านอยากเจอแม่อยากเจอพ่อแล้ว อุ้ยทีนี้แล้วทีนี้ก็มีกำลังเดินอยู่ก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มาว่ะ สัตว์ประหลาดผีหลอกโคลอนช่วยด้วยมันตกใจกัน แล้วมันก็ตัดมาที่พวกผู้ใหญ่ ซาโด พวกผู้ใหญ่คนยักษ์ กำลังขี่เรือไปช่วย พวกเด็ก มันคุยกันว่าซาโลโดนเล่นงานไปแล้วเหรอ หันหัวเรือกลับไปซะเราต้องกลับไปช่วยเด็กๆคือว่าหัวหน้า ท้องเรือมีรูแถมพายไม่ได้อีก บ้าจริงฝีมือเจ้าพวกสัตว์ประหลาดในตำนานนั่นตัวไหนกันแน่ อุ้ยแล้วมันเอาความกลัวพวก คนมาด้วยวะ ไอ้พวกคนบนเรือคนยักษ์อะที่มันไปสู้กับที่มีไอ้ กาบันอะ เนี่ยมีปีความกลัวเมียมีหมามาเนี่ย เมียจ๋านี่หว่าเนี่ยมาทุบไอ้พวกคนยักษ์ <laughs> กลัวเมียเฉยว่ะ แล้วก็มีหมามีอะไรมาเต็มเลย เมียจ๋าขอโทษนะที่ทิ้ง ที่โกงเหล้าทั้งคืนขอโทษนะเมียจ๋าที่ลืมเอาขยะไปทิ้ง ก็ตัดมาที่ไอ้กิลลิงแฮมไอ้ซอมเมอร์พูดว่า เรือของกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์ที่เคยมหึมานักหนาตอนนี้ร่วงมงโลกไปแล้ว ท่าทางจะเจอ MMA ที่แข็งแกร่งเข้าสินะ แบบนี้ ยิ่งหมดหวังที่ไปช่วยเด็กกันใหญ่ ขอเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันนักรบในตำนาน เขาภูผายา ไอยาก็บอกว่าหรือว่าพวกดอลลี่กับโบกี้ ซัมเมอร์ก็ประกาศต่อ ในเมื่อตอนนั้นที่ไม่มีราชา แกจงรับหน้า ว่าในเมื่อตอนนี้ที่ไม่มีราชาแกจงรับหน้า แกจงรับหน้าที่เป็นตัวแทนไปซะ ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ตะวันของกลุ่มนักรบคนยักษ์ตกลงมาแล้ว พวกหัวหน้าปลอดภัยดีใช่ไหม อี ลิบลี่มันพูด แล้วมันก็ ไอ้ซัมเมอร์ก็พูดต่อว่า เป้าหมายของพวกเราก็ง่ายนิดเดียวนั่นคือการทำให้ พวกแกเผ่าคนยักษ์เป็นทาสนักรบของเรา ดังนั้น ฉันอยากจะยืนยันสักหน่อยว่าพวกเด็กๆที่ได้มา มีค่าสักแค่ไหน พวกแกคงสงสัยกันแล้วอยู่สินะว่าพวกเด็กๆที่ถูกลักพาตัว มีลูกบ้านไหนกันบ้าง นี่คือชื่อของพวกเด็กๆที่ถูกลักพาตัวไปค่ะ ยิววา หรือของข้าท่านยา คนถัดมาส กาลี่ สกาดี้โอลาฟ คารินแม็กโลเนีย ทำไมลูกฉันถึง อยู่ในกิ่งสายแปดรีบไปช่วยสิ เบน โยฮันนา บียอน รวมเป็น9คน แต่เมื่อกี้นี้ มีอีกคนหนึ่งที่โผล่มา เพื่อจะช่วยเพื่อน นักรบคนยักษ์ตัวน้อยนามว่าโคลอน เท่านี้ก็10คนพอดี อ้าวไอ้พวกแฟรงกี้ลิปลี่ตกใจกันหมดแล้วเอ๊ะโคลอน ได้ยินหรือเปล่าลิปลี่ ลูกเราเจ๋งน่าดูเลยนี่ มันใช่เวลามาพูดเรื่องแบบนั้นไหม ไอ้ซอมเมอร์ก็พูดว่า เอาละต่อไปนี่คือคำสั่งจงฟังให้ดีเอลบาฟ โรงเรียนคือสิ่งไม่จำเป็นสำหรับการต่อสู้ ส่วนห้องสมุดก็เป็นแค่ที่เก็บอดีตอันไร้สาระพวกแกจงเผา สถานที่ทั้งสองทิ้งซะและสาบานว่าจะภักดีต่อพวกเรา หากไม่ทำตามเราจะค่อยๆเก็บ เด็กทีละคน ผู้เฒ่ายาแกจงตัดสินใจซะ ไอ้ยาก็บอกข้าน่ะหรือ เดี๋ยวก่อนขอร้องละแบบนั้นมันโหดร้ายไปแล้ว โรงเรียนคือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของเอลบาฟในปัจจุบันส่วนห้องสมุด ก็มีทั้งประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ของเอลบาฟและภูมิปัญญาของโลกที่เหล่านักวิชาการแห่งโอฮาร่าสละชีวิต เพื่อจะรักษาไว้ให้คนรุ่นหลัง สิ่งล้ำค่าเหล่านี้เป็นสมบัติของทั้งโลกไม่ใช่แค่เอลบาฟเพียงที่เดียวนะคะ ไอ้ซอมเมอร์บอกว่าจะอินไปไหนฟะ ชอปเปอร์บอกโรบินแย่แล้วแหละ คุณยาฝากด้วยนะอุ้ย ไอ้กาบันมันพุ่งไปแล้ววะ ไอ้กาบันมันบอกว่าไม่ปล่อยให้ทำแบบนั้นหรอก แล้วก็จบตอนที่ 1147 สองคนเริ่มเคลื่อนไหว มีโรบินกับกาบันกำลังจะไปซัดเผ่ามังกรฟ้าแล้ว สรุปตอนนี้ก็คือเด็ก ตอนนี้มันฟื้นคืนชีพแล้ว แล้วพวก กลุ่มหมวกฟางมีเนี่ย บู๊ จินเบ นามิ โดนจับตัว และไอ้ซอมเมอร์ ก็จะประกาศ จะเอาเอลบาไปเป็นทาสเราตอนต่อไปนะไม่งดด้วย เฮ้ย11งดว่ะเราตอนต่อไป